สวัสดีค่ะ แม่นัทนะคะ นี่คือช่วงพาทำพาทานพาเที่ยววิถีใหม่ไปกับพชค่ะ และแม่นัทก็พามาเที่ยวชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีบ้านโลหะนั่นเอง และข้างหลังของแม่นัทก็คืออ่างเก็บน้ำคลองป่าบอนนั่นเอง แต่เอ๊ะ เห็นสับปะรดไหมคะทำไมมีรูปสับปะรดอยู่ตรงกลางป้าย เพราะว่าที่เนี่ยเขามีสับปะรดที่เด็ดและอร่อยนั่นก็คือสับปะรดพันธุ์ปัตตะเวียนั่นเอง และภายในชุมชนเนี้ยจะมีกิจกรรมหรือสถานที่เที่ยวเป็นแบบไหนไปชมกันค่ะ
ครับสวัสดีครับที่เรามายืนอยู่ก็คือหมู่บ้านพี่น้องชาวมะนิซึ่งเป็นชนเผ่าพื้นเมือง กลุ่มชาติพันธุ์ภาคใต้ ที่อาศัยอยู่บนเทือกเขาบรรทัด ระหว่างจังหวัดสตูลจังหวัดตรังพัทลุงและก็สงขลาบางส่วน และที่เรายืนอยู่ก็คือกลุ่มพี่น้องชนเผ่าพื้นเมืองชาวมะนิกลุ่มลักป่าบอน ซึ่งอาศัยอยู่ ประชากรประมาณสามสิบสามคน บวกลบ แล้วก็จะพึ่งพาอาศัยเทือกเขาบรรทัดหรือว่าพื้นป่าแห่งนี้อาศัยอยู่ ตั้งแต่บรรพบุรุษของเขาจนมาถึงยุค รุ่น ลูกหลาน แล้วก็ได้อยู่แบบวิถี ซึ่งอยู่ร่วมกับป่า แล้วก็ วิธีการ หา เผือกหามันหาลูกไม้ตามฤดูกาลการล่าสัตว์ตามวิถีชีวิตพี่น้องชนเผ่าที่เขา เล่าต่อกันมาตั้งแต่ยาสมุนไพรรักษาโรค การล่าการอยู่อาศัยการพึ่งพิงป่า แล้วก็ เอ่อที่น่าทึ่งก็คือการอาศัยอยู่ในผืนป่าตั้งแต่สมัยบรรพบุรุษพวกเขา
กระดาษ
เดี๋ยวผมจะพา ทุกท่านไปดูกิจกรรมของพี่น้องมานิ ความเป็นอยู่ของกลุ่มนี้ก็คือพูดง่ายว่าขึงถาวร ขึงถาวรก็เป็นลูกกระต๊อกเล็กๆเป็นลูกกระหน่ำที่ทำจาก ไม้ เศษไม้ต่างๆไม้เล็กๆเพื่อจะอยู่ร่วมกับป่าได้ อีกกลุ่มก็คือกลุ่มเล่ร่อนก็คือใช้ปืงหมาเห็นใช้ หญ้าใช้ใบไม้ ทับถมแล้วก็ทำเป็นทับแล้วก็อีกกลุ่มก็คือกลุ่มถาวรที่มีบ้านเป็นกระเบื้องห้องน้ำที่สะดวกแล้วแต่กลุ่มนี้ถือว่ากลุ่มขึงถาวร เดี๋ยวเราพาไปดูกิจกรรมของพี่น้องมานิว่ามีอะไรบ้าง ที่เรา ถืออยู่ที่พี่น้องมานิถืออยู่นี่ผู้ใหญ่ท่อม รักป่าบอน อันนี้ที่เราเห็นก็คือ อาวุธของพี่น้องชาวมานิ ซึ่งเขาทำจากไม้ซางหรือว่าไม้ไผ่ปล้องยาว มีการตัดต่อแล้วก็บอกเล่าตั้งแต่สมัย อดีตที่เขาเล่าต่อเรื่องอาวุธที่เขาพาไปล่าสัตว์ ส่วนตัวนี้ก็เรียกว่า ที่ใส่บิลลาไอ้เลยแหละตอม มาฮึก
เออมานี่
ภาษามานิก็เรียกว่ามาฮึกมาฮึกก็คือที่ใส่ดอกอาวุธที่เก็บอาวุธของเขา ส่วนด้านในก็
เวลาลูกดอก
อันนี้จะเป็น บิลลาก็เรียกภาษามานิก็คือบิลลา เออ เดี๋ยวพี่ดู น้อยดียังนอกนั่งยังยา อ๋อที่ยังยามาดอกที่พี่น้อง ไอ้นี้เราจะไว้สาธิตเป่าแต่ไม่ไม่ได้ใช้ยาเดี๋ยวจะให้ดู เอ่อจะให้ดูที่เขาอาบยาพิษแล้ว นี่จะเป็นยาพิษที่เขาแปะไว้แล้วก็เผาสัตว์แล้วก็ยางชนิดนี้จะซึมเข้าไปในเส้นเลือดของสัตว์แล้วก็ทำให้สัตว์เสียชีวิต เป็นภูมิปัญญาที่พี่น้องชาวมันนี้เขาเล่าเรื่องยาพิษ สมุนไพรที่เขาเอามาอาบแล้วก็ล่าสัตว์ได้ แล้วก็อีกตัวหนึ่งใช่ด้วยครับอีกตัวก็คือซุยบาซุยก็เรียกบาซุยก็คือขุยเตาล้าง ขุยเตาล้างซึ่งจะทำให้กระบอกลื่นมีแรงอัดในกระบอก ถ้าไม่มีตัวนี้ เขาก็เผาไม่ได้ มันนึกมันนึกก็คือที่ใส่
มาเนื้อ มาเนื้อบลาว
มันจัก จักออกมา
วิลา
บิลลาตัวนี้บิลลา
วิลา
บิลลาก็คือลูกดอก ตัวนี้
บลาว
นี้บาเลา บาเลาก็คือไม้ตรางหรือว่าไม้ไผ่ปล้องยาว ตัวที่นะวันนั้นนะ เขาทำจากไม้ซางเป็นไม้ไผ่ท่องยาวที่หายาก เดี๋ยวเราจะให้พี่น้องชาวมานิเป่าให้กับพวกเราได้ได้ดู ไว้ก็เดี๋ยว ต้มเป็นคนเป่าเดี๋ยวเราจะเป่าต้นไม้ที่เราเห็น ดำๆอันนี้เป็นเหมือนกับหัวเข็มกัด แล้วก็ปาไปขอไฟได้ เดี๋ยวเราจะเอ่อให้พี่น้องขอไฟแบบพี่น้องมานิที่อยู่มือเปล่ากับ กับเทือกเขาเขาก็เวลาเจอสัตว์เขาก็จะเตรียมลูกดอกเขาจะไม่ใส่ไว้ในกระบอกต้องเจอ เอ่อสัตว์ก่อนก่อนจะใส่จาจานะอันนี้เป็นลูกดอกจำลองที่เราไม่ใช้ยาพิษเพราะว่ามันอันตรายการใส่ของเขาก็มีเทคนิค เอ่อวิชาเหล่านี้ก็คือเป็นภูมิปัญญาของ ของเขาที่เขาสืบทอดกันมาตั้งแต่สมัยปู่ย่าตายาย เดี๋ยวต้อมจะเป่า เอ่อ ที่ต้นไม้
อัดลงก่อนนะลงบอกวิธีการ
อันนี้การการโยกกระบอกหรือว่าบาเราเพื่อจะให้เกิดแรงอัดหรือว่าเกิด แรงลม ที่จะเป็นแรงอัดส่งลูกบินลาหรือว่าลูกดอก ขึ้นสู่ เป้าหมาย เดี๋ยวจะให้ต้อมเป่า จ้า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 
อ๋ออ๋อที่เป็นเซียนต
ที่เป็นซีน
อ่าที่เซียนเนี่ย
อ่า เขาจะทำการเป่าแล้วนะครับ อ๋อไปแล้วนะครับ เอ่อทรงเป้าหมายแล้ว เอ่อด้านบนนิดหนึ่งถือว่าถ้าเป็นสัตว์ตัวใหญ่หรือว่าเป็นก้างเอ่ออยู่ประมาณ เอ่อห้านาทีหรือว่าสิบนาทีเขาก็ล่วง เพราะว่ายาเหล่านี้ ยาเหล่านี้จะเข้าไปซึมในเส้นเลือดของของสัตว์ เดี๋ยว เอ่อจากเราเป่าบาเราเสร็จเดี๋ยวเราไปดูอีกฐานหนึ่ง ครับที่เราเห็นก็คือเป็นสาวมันนิ ซึ่งเป็นแม่บ้าน ส่วนมากผู้หญิงนี่จะอยู่กับทับ ทับก็คือบ้าน แล้วก็จะปรุงอาหารแบบพี่น้องมันนิหนึ่งก็คือ การเผาหัว เผามัน เผา หมูลิงหมูลิงนี้จะเป็นยาที่พี่น้องมานี้ชอบนิยมทาน ก็คือหนึ่งคือรักษาเกี่ยวกับหวัด จะลากเสลดในคอย่มเปิดที่เปิด
ไอ้ที่อยู่ในกระบอกนี่คืออะไรครับ
เปิด ที่อยู่ในกระบอกก็คือหมูลิงเขาหลามเขาเรียกว่าเขาหลามการหลามก็คือการถนอมจะเป็นมัน แล้วพอเหมือนกับเราเป็นหวัดในลำคออะไร เหมือนกับว่า น้ำมันหมูลิงอาจจะลากเกี่ยวกับเสลดอะไรประมาณนั้น แล้วความเชื่ออีกอย่างก็คือเลือดของหมูลิงเขาจะเอามาตาหน้าตาตัว ยาองนะครับเป็นเครื่องดนตรีที่พี่น้องชาวมานี้เขานิยมเวลาเขาบายอกบายใจแล้วก็เป่า เสียงคล้ายๆกับบีดเดี๋ยวต้มเป็นคนเป่า เต้ายาวลองเพลงด้วยกันเลยเต้ายาวลองเพลงด้วย เต้ายาวลองเพลง ส่วนมากผู้สาวจะดูการก่อไฟของผู้ชายมันนี้ว่าผู้ชายคนนี้ก่อไฟติดไหมถ้าไม่ติดก็บางคนก็ไม่สน ขุดมันไม่เป็นล่าสัตว์ไม่ได้เขาก็ไม่เอาเป็นสามี เขาว่าเขาว่าปลาเขาไม่รอด ผู้หญิงว่าปลาเขาไม่รอด ก่อไฟไม่ติดขุดหัวมันไม่เป็นล่าสัตว์ไม่เป็นทำบาเราไม่ได้ อันนี้เป็นประเภทแป้งครับมัน ถูกแล้วนะครับแล้วก็ คอแล้วก็ สุมไฟพอสุมไฟเสร็จก็ใช้ไม้จากเล็กๆแล้วก็ไม้ใหญ่แล้วก็ จะแบ่งไปแต่ละแต่ละทับแต่ละคนที่จะพาไปเผามันหรือว่าเผาสัตว์อะไรต่างๆหรือว่าผิงตอนเช้าๆ
คือเป็นมันมันที่หากินไม่ได้ในประเทศไทยนะ ต้องมาที่นี่ที่เดียวนะ
อันนี้ก็ประเทศไทยไม่ใช่เหรอ
มา ก็มันหากินไม่ได้ไง ซื้อไม่ได้ไง มันโสมเนี่ยเขาไม่ปลูกขายไง มันอยู่ในป่าไง แล้วแบบเด็ดมาก ใครอยากมาชิมก็ มานะ แต่ไม่รู้จะได้ชิมหรือเปล่าใช่ไหมคะ อืม ดีใจที่ได้มา อร่อย
ลอยเวอร์ โอเคลอยเวอร์ ลอยแบบนั้นรู้ป่ะนะ
อร่อย
อะไร ฮะอะไร
ฮะ
อเล็ก
อเล็ก
อร่อย
แปลว่า
อร่อย
อเล็ก
อุ้ย ทำทำไมนึ่งนึ่งมันเป็นสีนี้อะคะ
ใส่น้ำมันหอยใส่
อ๋อ เป็นอย่างไรบ้างคะสำหรับบรรยากาศสวนน้ำซึ่งเป็นที่สุดท้ายสำหรับที่แม่นัทพามาเที่ยวชุมชนท่องเที่ยว OTOP นวัตวิถีบ้านโนะหารนั่นเองค่ะ ซึ่งเปิดโลกทัศน์ในเรื่องอะไรก็คือเข้าไปชมวิถีของชนเผ่าซาไกหรือเงาะป่า ซึ่งตอนนี้เขาเปลี่ยนชื่อเป็นมันนิแล้วนะคะ ซึ่งชนเผ่าเผ่าเนี้ยแม่นัทเห็นในหนังสืออะตั้งแต่เด็กๆก็คือเปิดมาอ๋อเป็นอย่างนี้เองวันนี้แม่นัทก็ได้ชม ตัวจริงเสียงจริงด้วยค่ะ แถมยังได้ชิมมันโสมซึ่งอร่อยมากๆ หาชิมที่ไหนไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าชนเผ่ามานิเผาให้แม่นัทกินสดๆเลยค่ะ และเราก็ได้ชิมอาหารพื้นถิ่นของชุมชนนี้ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผัดเผ็ดหนอปุดนะคะ แกงส้มดอกดาหลา ซึ่งดอกดาหลานี่ เขาสวยงามแล้วเขายังมีความอร่อยด้วยนะคะ แล้วก็ผักนึ่งค่ะ แล้วก็มีใบอะไรไม่รู้มีห้าแฉกด้วยนะคะ เดี๋ยวเราไปชมภาพแล้วกันค่ะ ซึ่งก็อร่อยอยู่นะคะ ส่วนคนที่อยากมาเที่ยวเหมือนแม่นัทนะคะ แล้วก็ได้ชมบรรยากาศก็สามารถมาได้ตามนี้เลยค่ะ และแม่นัทก็ขอขอบคุณกรมการพัฒนาชุมชนกระทรวงมหาดไทยด้วยนะคะ ที่อำนวยความสะดวกให้แม่นัทในครั้งนี้ค่ะ และอย่าลืมติดตามชมแม่นัทในช่วงพาทำพาทานพาเที่ยววิถีใหม่ไปกับพชค่ะ ว่าคลิปหน้าแม่นัทอ่ะจะพาไปเที่ยวชุมชนไหนทำกิจกรรมอะไร หรือพาไปเจออะไรแปลกๆแบบนี้อีกไหม อย่าลืมติดตามชมกันนะคะ คลิปนี้แม่นัทลาไปก่อนนะคะ แม่นัทว่าจะไปเปลี่ยนชุดเล่นน้ำสักหน่อยค่ะ บ๊ายบายค่ะ